ครับผม โอ้ยมื้อนี้ก็ลงทงจะหน่อยครับ นี่ยิงกระแรงครับบ้านเฮาก็ได้ อันนี้ก็มอง สระน้ำที่เพิ่น มีระบบ สูบน้ำโดยพลังงานไฟฟ้าครับ เขาก็พอเขียวแน่ โอ้ยเพิ่นส่วนมาใส่เบ็ด อันนี้คลองครับ เออ ก็เลยสิลอง ใส่เบ็ดเบิ่ง โอ้ยของก็ใหญ่คัก คัน คันเดี๋ยวผาเต็มนี่ พี่น้อง <laughs> เบิ่งของ อ่า ใส่เบ็ดมาใส่เบิ่งเลาะสาเบิ่งนี่แหละครับเป็นจั่งใด มีปลากินจักโตบ่ ครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศยามค่ำๆครับเนาะแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ปักเป็ดล่องเบิ่งจัก ห้าหกหลัง โอ้ อยากน้ำตะของนี่แหละครับ ของก็ของใหญ่คักโพด ผู้ให้ของมากก็ได้ <laughs> เต็มคลองนี่ เดี๋ยวเต็มของค่อยเมื่อเด้อพญาหารเพิ่นว่าท่าน แห้งเด้อครับนี่จริงๆนะรอบบริเวณนี่แห้งแต่ว่าหม้องนี้เพิ่นไอ้ ที่มีระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็เลยพอได้หล่อเลี้ยงไว้อยู่ในบริเวณเนี่ย สองแปลง เนาะ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองพาไปเบิ่ง บรรยากาศรอบๆสระน้ำ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็น่าสนใจดีครับ เศรษฐกิจพอได้ กินผักผลไม้ ปลูกไว้นำสวนนำไร่เฮา ครับผมอันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ครับ ที่อยู่หลังคา จากคลิปก่อนที่ติดตั้ง อันนี้ก็ วันนี้บ่ได้สูบหรอกครับเพราะว่าน้ำก็หลายแล้ว สูบลงมาก็ถึงมีฝนมานำแน่เนาะครับพี่น้อง ก็เป็นสระ ใหญ่ตอนนี้น้ำก็เต็มแล้วครับ ปลาก็หลายอยู่ ก็เลยว่าจะปักเป็ด ปลาจัก สี่ห้าโตไปพอได้ปน ครับนี่ก็เป็นสระน้ำ หลังจากเอา อันนี้ ก็ถึงฝนตกมานำก็เลยน้ำเต็มสระ ปลาก็อยู่นี่ก็หลายครับ ปล่อยไว้หลายพอสมควร ก็คือสิออกไปนำแหน่เหลือนำแหน่ครับปลานิลปลาดุก นี่ก็เป็น สภาพข้าวเลาะๆในแปลงนาเนาะครับเนาะ พอแอมแซมมันก็สิ ปากเบ็ดเบิ่ง บ้านไร่บ้านนาเฮาก็ส่ำนี่แหละครับ ก็ แต่ว่าแปลงถัดไปนี่แย่เลยครับปีนี้แล้งแรง ครับ อันนี้ก็เป็นสภาพของ สันแปลงนะครับ ก็ปลูก ผัก พวกแตง นี่แหละครับ ข้างล่างก็ยังเป็น นาข้าว ครับ อันนี้ก็เป็นวิถีเกษตร จะถือว่าสมัยใหม่ก็ใช่แล้วครับเนาะเพราะว่าบ้านเรามันแล้งหลาย อันนี้เกษตรใหม่ อันนี้ก็ ถังเก็บน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำไม่ได้ใส่ ถือว่าเฮ็ดเป็นที่พัก ตัวนี้โตไปเลย สองอย่างครับตั้งเป็น ที่เก็บถังน้ำนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นที่พัก เป็นเฮือนน้อยได้ ผักปลูกหมากไม้ไปแต่กินเนาะครับเนาะ ครับผมสังคมบ้านเฮา พอบ่ได้อึดอยากครับ โอ้ฝนฝนใหญ่ก็สิมาแล้วครับพี่น้อง สิได้ไปกู้เบ็ดไปเท่าก่อน คือสิบ่คือแล้วล่ะมื้อนี้ถึงฝนสิตก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทริปหน้าจังสิอั่น ไอ้ไปใส่เบ็ดคักๆมาให้เบิ่งใหม่ โอ้ฝนก็พอฝนบาดนี้ตกนี่เถินฝนก็ได้ อ่ะเอาครับมื้อนี้ก็เบิ่งวิว เกษตรผสมผสานไรนาผสมแบบใหม่เฮาตะก่อนนะครับเนาะ ครับผม ครับพี่น้อง โอ้ยหลังจาก ปักเบ็ดเบิ่งสิบกว่าหลัง เออ ผ่านไปจนค่ำ เสียบเงียบเบิ่งสองรอบแล้วก็ ปลาบ่กินจักตัว <laughs> ไอ้ ก็สิได้กู้ไว้เท่าก่อน เออ มันสงสัยอั่นปลา จะตื่นน้ำเนาะก็สิ แล้วปลาในสา ถึงตะเว็นนำแหน่เฮ็ดจั่งใด บ่กินเบ็ด เลย ว่าสิ ยุกยุกจักตัวสองตัวก็บ่คือแล้วล่ะครับบัดนี้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปไอ้ จังหวะดีๆจั่งสิได้อั่น ไปปักเบิ่ง ใหม่ ซุปีเนี่ยโอ้ยช่วงเข้าพรรษา ใส่เบ็ดอย่างคักล่ะครับบ่ค่อยมีเวียก อืมนอนคืนใส่ปีนี้แล้งครับแล้งแรงบ่มีน้ำบ่มีหยังให้ได้ใส่เบ็ดใส่หยังเลย ดีแน่แต่ว่าหม้องนี้เพิ่นสูบน้ำใส่สาใส่หยังไว้ได้ พอได้ย่างลงมาเล่นพักผ่อน ครับพี่น้องบ่คือแล้วล่ะมื้อนี้ใส่เบ็ด อืม เดี๋ยวจั่งสิไป ลุยใหม่ ท่าเบิ่งกันน่ะฝนสิตกมาจักเทื่อบ่ อืมพี่น้องเอ้ยมัน แห้งมันแล้งหลาย ย่างเลาะไปเลาะมาเพิ่นว่ามันมีเห็ดเผาะออกก็เลยลอง เอ้อ มาซาวหาเบิ่งนำเพิ่นกันน่ะ <laughs> โอ้ เห็ดเผาะก็มาออกหน้านี่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาเอาเอา หาเห็ดเผาะตอนละบาดนี่ ปลาก็บ่กินเบ็ดดอกครับ อืม เดี๋ยวหาเห็ดเผาะมันก่อน อืม ได้หลายดอกแล้วสิได้ บ่ปนอยู่เด้นี่ข้อยว่านี่ เออ จั่งใดจั่งมีเห็ดเผาะมันแล้งหลายครับฝนตกมาแหน่มันก็เกิด อืมอืม ครับพี่น้องนี่ละบาดนี่เก็บ ผักเก็บ บักเขือบักแข้งเข้ามาบ้าน โอ้ยนี่ครับได้ฮอดเห็ดเผาะ เออ แผนกล้างได้ล้างเห็ดเผาะอีกแล้วมื้อนี้ อืม ซุมพี่น้องเพิ่นไปหา ซอยหามาฝาก เออคุณนายเพิ่นอยากกินแรง สร้างมีเห็ดเผาะตัวล่ะครับ โอ้ข้อยละงึดเพราะว่ามันสิบ่มี เออนี่ผักบุ้ง <laughs> แต่ว่าปลาบ่ได้จักตัวว่าสิบ่ ว่าสิมาลาบปลากินกับผักบุ้ง เออนี่แหละครับ ผลผลิตจากสวน โอ้ยมือผู้บายเนี่ยก็บ่เป็นตาต้องให้มือนางแบบบาย
เอานี่
<laughs> เออ
อืม ใหญ่บ่
เออโอ้ย ให้ข้อยบายมันบ่เป็นตาบ่บ่มีสิได้กินดอกบ่มีสิแซ่บหยังดอก อืม เพิ่นว่าสิแกงใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มบ่ได้เฮ็ดไว้ดอกเลยไปเอาบ้าน ยายมา อึ๊บ อืม เดี๋ยวมื้ออื่นสิแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ส้มสู่กินเด้อพี่น้องเอ้ย เอาๆครับผลนี่ล่ะ ผลิตภัณฑ์จาก ไร่จากสวนเราคนบ้านนอก ชนบทเรา ก็บ่ค่อยได้ซื้อปานใดดอกครับ พวกผักยางข้างหญ้านี่ของธรรมชาติ เออ หากินได้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม